มาดูเรื่องราวของอันโตนิโอ คอนเต้กันบ้างนะครับหลังจากโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพาเชลซีเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้นะครับล่าสุดนั้นได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมานะครับอันโตนิโอ คอนเต้นะครับกุนซือของสโมสรเชลซีชาวอิตาเลียนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนและถือว่าเป็นครั้งที่สองติดต่อกันนะครับหลังจากที่คว้าชัยในลีกมาแปดนัดติดต่อกันรวมไปถึงพาทีมนั้นชนะสามนัดล่าสุดที่ลงสนามยิงได้แปดประตูและเสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับทำให้สามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองขณะที่ดีเอโก คอสตานะครับศูนย์หน้าตัวเก่งชาวสเปนของทางเชลซีเองก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมาไปครองเช่นกันจากผลงานการยิงสองประตูแบ่งเป็นการยิงหนึ่งลูกในเกมที่เปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตัน ห้าศูนย์ นะครับก่อนจะสวมบทฮีโร่ประตูโทนพาทีมบุกเฉือนชนะมิดเดิลสโบรไป หนึ่งศูนย์ ซึ่งรางวัลนี้ทำให้เชลซีนั้นได้ไปถึงสองคนนะครับอีกหนึ่งรางวัลก็มาจากเชลซีคือประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนที่ผ่านมาเป็นการยิงของเปโดร โรดริเกสปีกจากเชลซีนะครับในเกมที่เปิดบ้านชนะสเปอร์ไป สองหนึ่ง นะครับเท่ากับว่าเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเชลซีนี่คว้าไปถึงสามรางวัลนะครับแล้วก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแม้ว่าช่วงต้นซีซั่นนั้นจะออกสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่นะครับ